นี่หลังจากเก็บเห็ดแล้วนะครับผม เก็บเห็ดเสร็จแล้วก็เดินมา เจอสระอีกครับผม นี่ก็เลี้ยงปลาไว้ ทำกระชังเล่นครับ เลี้ยงหอยเชอรี่กับเลี้ยงปลา อันนี้จะเป็นปลานิลล้วนๆ เดี๋ยวนะจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอยู่ ตัวยังเล็กอยู่นะครับ เต็มกระชัง ปล่อยไว้ประมาณ 70 ตัวได้ แต่นี่เป็นปลาทับทิมผสมกับปลานิลนะครับ บ่อนี้ก็ปลานิล 35 ตัว ปลาทับทิม 35 ตัว ปนกันนะครับ ก็ 70 เหมือนกัน วันนี้ก็คิดว่าจะมาให้อาหาร เขาว่ายมาใกล้ บ่อนี้จะตัวเล็กกว่านะครับ บ่อนี้จะตัวใหญ่กว่า แต่เป็นปลานิลล้วน กับหอยเชอรี่ นี่ไข่หอยเชอรี่เต็มเลย หอยเชอรี่ก็มีราคานะ บางทีคนชาวบ้านเขากินกัน แต่ปลานิลกับปลาทับทิมนี่เลี้ยงไว้เผื่อกินเอง ดีครับ อยู่บ้านๆอย่างนี้มันมีธรรมชาติ เราก็ว่างๆครับ ติดโควิด ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำไปเรื่อยครับ เห็นอะไรทำได้ก็ทำไปเลย ใครมีอยู่ว่างๆ ใครมีน้ำมีที่มีอะไรก็ลองทำไปนะครับ นี่ก็ซื้อพันธุ์แตงโม เอ้ย พันธุ์ส้มโอ ส้มโออะไรนะ ส้มโอเวียดนามอะ ส้มโอราชา ส้มโอแดงอะ ซื้อมาปลูกอยู่ ลงไปเมื่อวานซืน นี่ครับ ว่างจัด นี่ มีนี่ด้วย ทานตะวัน ทุ่งทานตะวันครับผม กำลังออกดอก อยู่ริมสระ ปลูกไว้ริมสระ นู่น มีอะไรอะ สระน้ำ เอาโดด เอาสระน้ำมาไว้ในน้ำครับ เล่นน้ำกัน เนี่ยครับ ทำไปหลายๆอย่าง มั่วๆ อยากทำอะไรก็ทำไป แล้วก็ปลูกส้มโอแดง ส้มโอเวียดนาม ที่โพสต์ใน Facebook เยอะๆ ผมปลูกไว้ห้าต้น ลงไว้ห้าต้น ลงไว้เมื่อวานซืน รู้สึกว่าใบจะไม่ค่อย ใบจะเหี่ยวๆนะ ก็อาจจะกำลังรอฟื้นตัวอยู่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลย ลืมซื้อปุ๋ยมา นี่ครับ ส้มโอเวียดนามแดง ปลูกไว้ห้าต้น ดีครับการอยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกมีที่มีทางก็ทำไป แล้วมีต้นอยู่ต้นหนึ่งเอามาจากกรุงเทพครับ กินแล้วเอามาเพาะเมล็ด ทายที่ต้นอะไร เป็นผลไม้ที่ผมชอบมาก หากินยากด้วย ไม่ค่อยมีใครปลูก เนี่ยครับต้นนี้ผมรอโตมาก ผมอยากกิน เป็นผลไม้ที่ผมชอบ ที่แรกมานึกว่าจะตายแล้วนะครับ ใบเหลืออยู่ 3-4 ใบเนี่ย เหลืออยู่2ใบ3ใบเนี่ย ส่วนพวกนี้ก็เพิ่งแตกมา นี่พวกนี้เพิ่งแตกมา ดีใจครับมันยังไม่ตาย คาดว่าไม่รู้อีกกี่ปีจะได้กินนะครับ ใครมีที่มีสวน มีแหล่งน้ำทำเลยนะครับ ไม่อดไม่อดแน่นอน ทำแก้เหงาไป ผมทำแก้เหงาไว้นะเรื่อยๆนู่นลงเห็ด โอเค ขอบคุณนะครับ